สวัสดีครับพบกันเป็นประจำกับรายการพระดีเกจิดังกับผมอนุชาทรงศิรินะครับนะ ท่านเห็นว่าผมบางทีผมเหลือบมองตรงนู้นผมเหลือบมองตรงนี้เนี่ยมันเป็นสองกล้องนะฮะนะอีกกล้องหนึ่งก็คือถ่ายทอดสดอีกกล้องหนึ่งเนี่ยอัดวิดีโอมันก็เลยทำให้ <coughs> ตาเนี่ยอาจจะลอกแลกไปนิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับบางทีก็ต้องมองอีกกล้องหนึ่งด้วยเพราะอีกกล้องหนึ่งอัดวิดีโอไว้นะครับนะแล้วก็มีคนบอกว่าใน YouTube ทำไมอาจารย์จัดไม่ค่อยมองกล้องเลย <laughs> นะใน YouTube นะฮะลงที่ YouTube บอกเอ้าทำไมจัดไม่มองกล้องเลยคือมองเนี่ยมันเป็นสองเครื่องซ้อนกันอยู่เนี่ยนะครับนะผมก็พยายาม เฉียงเฉียงนะฮะแต่บางทีเนี่ยถ้าไปมองกล้องนู้นเนี่ยเราจะไม่เห็นข้อความของกล้องนี้ก็เลยกลายเป็นว่านะผมมองกล้องนี้กล้องนู้นก็เลยเฉียงเฉียงฮะในคนใน YouTube ก็บอกว่าผมเนี่ยจัดรายการไม่มองกล้องเลย <laughs> นะฮะก็นะมองอยู่ฮะมองอยู่เราก็เหลือบเหลือบมองมองอยู่นะครับนะการทำบุญลงศพดีอย่างไรครับ อันนี้สำคัญ ทำบุญลงศพเนี่ยดีมากเลย นะดีมากทำบุญให้กับนะผู้ยากไร้นะครับ เขาว่าอานิสงส์ผลบุญเนี่ยแรง ได้ทั้งชาตินี้และชาติหน้านะชาตินี้ก็มีความสุขนะครับ เราให้สิ่งที่เป็นประโยชน์กับผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยนะครับ เพราะว่าท่านดูฮะสมัยเมื่อก่อนเนี่ย การเผาศพเนี่ยอย่าว่าแต่เมรุเลยนะฮะ โลงก็ไม่มีนะโลงไม่มีเวลาเผาอ่ะท่านสังเกตนะฮะที่เขาเผากลางแจ้งสมัยเมื่อก่อนก็คงเคยเห็นนะเอาศพไปวางนะฮะวางบนไม้ฟืนเนี่ยแล้วก็เผาเวลาเผาเนี่ยนะเส้นเนี่ยเส้นเอ็นเนี่ยบางทีมันยึดนะฮะมันยึดนะพอโดนความร้อนเข้าไปมันก็ลุกขึ้นมานั่งบ้างขาชี้บ้างแขนยกขึ้นบ้างคนก็แตกตื่นฮะนึกว่าศพฟื้นนะอะไรประมาณนั้นแล้วอีกอย่างก็เขาเรียกว่าอุจาดตา นะคนพบเห็นเนี่ยนะบางคนปลงได้ก็โอเคแต่ว่าถ้าทั่วๆไปเนี่ยมันทำให้คนที่ นะที่เป็นห่วง นะที่ยังเป็นห่วงอยู่นะครับที่เขาเป็นห่วงญาติเขาเป็นห่วงอะไรเนี่ยเขาจะคิดไหม ว่าเขาร้อนไหม เขาเจ็บปวดไหม นะครับอย่างนั้นนะฮะ มันมีความรู้สึกอย่างนั้นแต่ว่าถ้า เข้าเตาเผาแล้วเนี่ยนะครับมันไม่เห็นอะไรแล้วนี่เข้าไปไม่เห็นแล้วมันก็แป๊บเดียวก็ ก็หายแล้วนะครับนั้นการทำบุญโลงศพเนี่ยเป็นการต่อบุญที่ดีมากๆเลยนะครับนะทำแล้วได้อานิสงส์ผลบุญดีมากนะครับขอบคุณนะขอบคุณที่ถามเข้ามานะครับว่าทำบุญโลงศพดีอย่างไรดีกับชีวิตมาก นะดีมากทำให้ นะคนที่ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยผมไปเจอนะเด็กวัยรุ่นน่ะ เด็กวัยรุ่นที่ นะที่อยู่ระหว่างการเรียนเนี่ยนะฮะไปทำบุญโลงศพกันเยอะมากทำที่ไหนฮะ ท่าน ที่เห็นนะครับท่านไปดูที่ปอเต็กตึง นะ ใจกลางเลยอยู่แถวแถว หัวนะอยู่มุมของวัดหัวลำโพงเนี่ย เด็กวัยรุ่นนะเด็กวัยรุ่นที่เรียนอยู่ที่นะเรียนอยู่ที่จุฬาเรียนอยู่แถวแถวนั้นน่ะ มาทำบุญโลงศพกัน เป็นภาพที่ผมบอกนะว่าแบบเนี้ย ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีที่เด็กๆนะวัยรุ่นเนี่ยนะมาคิดถึงการเสียชีวิตของผู้คน แล้วก็ขาด สิ่งที่ ขาดไร้ตอนนี้นะครับก็คือโลงศพบางทีไม่มีเลยฮะ แล้วคนตายเนี่ย นะตายไปแล้วญาติต้องมาเสียเงินเสียทองกันเยอะแยะนะครับ ไหนจะค่าฉีดยาค่าโลงค่าอะไรอีกนะครับบางคนไม่มีเงิน แล้วบางคนเนี่ยตอนนี้นะฮะ ตอนนี้มีคนเสียชีวิต ด้วย โรคร้ายต่างๆเนี่ย บางที่นะครับที่เครื่องไม้เครื่องมือไม่มีโลงเลิง ไม่สมบูรณ์ไม่อะไรเนี่ยการเผาในพื้นที่ก็เผายาก นะอย่างบางพื้นที่เนี่ยนะโรงพยาบาลก็ทำมาดีนะครับเขาก็ใส่ซีลใส่อะไรแพ็คมาดีแหละนะครับเพื่อจะมาใส่โลงแล้วโลงก็ปิดดีๆนะครับแล้วก็นำไปเข้าที่เผานะผมเห็นนะครับ มีวัดอยู่นะวัดโล่อ่างทองอันนี้พระอาจารย์ไพฑูรย์ทำมาตลอดนะฮะวัดโล่อ่างทองเนี่ย ตอนนี้ท่านก็ยังทำอยู่ ใครไปก็ไปทำบุญได้ที่วัดโล่อ่างทองวัดโล่เนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยนะครับเขาไม่ได้บอกบุญไปนะ ไม่ได้บอกบุญไปว่าใครจะมาทำบุญลงศพไม่ได้บอกนะครับแต่ท่านเจ้าวาดเองเนี่ย นะฟักเงินวัดเองเนี่ยนะครับมาทำโลงศพเนี่ยนะครับคือนำเอาเงินไปซื้อโลงแล้วก็มามอบให้กับคนที่ ศพไร้ญาติไม่มีโลงเนี่ยมาเอาได้แล้วถ้าอยู่ไกลๆเนี่ย เขามีรถนะมีรถส่งให้ด้วย นี่คือวัดโล่นะครับที่ทำ นะล่าสุดเนี่ยผมได้ข่าวดีว่าหลวงพี่น้ำฝน วัดไผ่ล้อมก็ทำโครงการอย่างนี้ก็คือนะมอบโลงศพให้กับผู้ยากไร้ใครจะเผาศพก็มาเผาที่วัด จัดพิธีให้ด้วยจัดสวดให้ด้วยนะครับที่วัดไผ่ล้อมอันเนี้ยเป็นเรื่องที่ดีนิมิตหมายที่ดีนะครับที่วัดวารามต่างๆนะจัดโครงการลักษณะแบบนี้นะครับ อิวอาจารย์ครับ องค์ที่คออาจารย์สวยดีครับ แล้วคุณเห็นเหรอนี่ นะคุณจะเห็นแค่ตรงนี้มั้งเห็นไม่สุดหรอกหรือเห็นสุด นะองค์นี้ผมจะบอกให้นะครับนะองค์นี้เป็นพระขุนแผนพายกุมารกัญญานะเป็นการรวมกันผงสำหรับนะผงนะพายกุมารและพายกัญญานะครับนี่นะส่วนที่คุณเห็นเนี่ยน่าจะเป็นเหรียญนี้เหรียญนี้เนี่ยทั่วไปนะเขามีกันอยู่แล้วนะครับเหรียญ25 สตางค์ของรัชกาลที่ 9เขาบอกว่าขาดสลึงไม่ถึงล้านน่ะนะต้องเติมด้วยเหรียญสลึงนะเหรียญสลึงเนี่ยของเสนาสนะวัดป่าเจ้าสัวนะ พระครูวัดป่าเอาไปต่อโค้ดแล้วก็มอบแจกลูกศิษย์ลูกหาทุกคนนะผมก็ติดคออยู่นะติดคออยู่นะคุณแดงเอาไปเลี่ยมแล้วก็นะเนี่ย นะก็มาใส่แบบนี้ก็สวยงามดีแล้วอย่างใส่แบบนี้เนี่ยก็ไม่อันตรายนะครับผมแนะนำเลยหลายๆท่านเนี่ยนะเดี๋ยวนี้อันตรายนะฮะอันตรายนะครั้งหนึ่งเนี่ยผมก็เคยเล่าให้ฟังนะฮะผมเนี่ยขนาดเป็นวัยรุ่นตอนนั้นน่ะนะใส่ทองขึ้นรถเมล์โดนกระชากอ่ะ มันกระชากทองอ่ะนะขนาดเป็นวัยรุ่นนะครับนะยังโดนเลยอ่ะ นะเดี๋ยวนี้เนี่ยการใส่เนี่ยใส่แบบเนี้ยนะดีฮะอันนี้ก็เป็นทองแต่เป็นทองเม็ด นะแล้วก็เป็นกะลาตาเดียวแบบเนี้ยไม่อันตรายไม่ล่อตาเพราะบางทีเขาก็มองเป็นสร้อยธรรมดานะครับไม่ค่อยมีราคาค่างวดอะไรนะอย่างนี้ดีกว่าฮะใส่อย่างนี้ดีกว่าสำหรับคนที่นะคนที่จะไปใส่แบบทองล่อตาล่อใจเดี๋ยวนี้มันล่อตาล่อใจกันลำบากนะฮะเพราะว่าขนาดไม่ล่อเนี่ยมันยังดึงซะคอแทบขาดนะครับไอ้อย่างเนี้ยนะใส่อย่างเนี้ยจะดีกว่าเนี่ยใส่อย่างนี้นะครับผมก็ใส่อย่างนี้และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยการใส่พระนะฮะการสวมวัตถุมงคลเนี่ย นะถ้าเป็น แบบอยากจะให้ท่านช่วยเนี่ยเราก็ต้องไม่อายท่านนะฮะไม่อายที่จะโชว์ท่านผมก็ใส่ออกนอกเสื้ออย่างเนี้ย ใส่ออกนอกเสื้ออย่างเนี้ย แต่ถ้าไปต่างประเทศเนี่ยบางประเทศก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับเพราะว่าอย่างสิงคโปร์ผมเคยไปสิงคโปร์ฮะไม่ต้องระมัดระวังอะไรมากแต่ผมใส่นอกเสื้อแบบเนี้ยไปสิงคโปร์ผมก็ใส่นอกเสื้อแบบเนี้ยนะฮะ แต่ว่าผมไปถามคนที่เขาอยู่สิงคโปร์เขาชอบพระนะครับเป็นคนชาวสิงคโปร์เนี่ยเขาชอบพระผมบอกว่าเอาแล้วทำไมไม่ใส่แบบผมเนี่ยใส่นอกเสื้อเนี่ยเขาอธิบายความว่าในสิงคโปร์เองเนี่ยถ้าใครใส่นอกเสื้อเนี่ยเหมือนนักเลงฮะ นะเหมือนนักเลงต้องใส่ในเสื้อนั้นเนี่ยผมไปเนี่ยนะครับ ผมใส่ออกนอกเสื้อเนี่ยผมนี่นักเลงที่ <laughs> นักเลงที่สิงคโปร์เลยแหละ นะเราก็ไม่รู้นะเขาคิดยังไงนะฮะแต่การใส่พระเนี่ยออกนอกเสื้อก็คือนักเลงฮะที่สิงคโปร์เขาก็ใส่ด้านในกันนะฮะใส่ด้านในแต่ผมไม่สนใจเราก็ใส่อย่างนี้อยู่แล้วนะพระเนี่ยเราต้องโชว์ท่านนะจะให้ท่านช่วยเนี่ยสมัยเมื่อก่อนเขาเจาะรูฮะกลัวพุทธคุณจะไม่ออกไม่ต้องไปเจาะเดี๋ยวพระเสียนะเจาะรูเนี่ยพระนะพุทธคุณออกมาได้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องไปเจาะรูพระจะเสียนะฮะเพราะว่าน้ำเข้าไปอะไรไปเนี่ยเนื้อผงเนี่ยเสียยิ่งเป็นเนื้อโลหะเนี่ยนะครับทำปฏิกิริยากับอากาศทำปฏิกิริยากับน้ำนะเสียฮะนะอย่าไปเจาะนะอย่าไปเจาะนะครับนะใส่อย่างเนี้ยดีกว่านะครับ อันนี้พระนะฮะเจริญพรครับโยมนุชาหลวงปู่ตีวัดนอนดอนเนรมิตท่านเรียนจริงขังจริงครับกราบนมัสการครับอาจารย์อันเนี้ยของจริงครับนะของจริงผมเคยไปสัมผัสท่านแล้วนะหลวงปู่ตีเนี่ย นะวัดดอนเนรมิตเนี่ย องค์นี้เนี่ยนะครับเชื่อว่าวัตถุมงคลในอนาคตก็จะมาแรงนะครับหลวงปู่ตีเนี่ยหลวงปู่ตีเป็นสายของผมเคยเล่าให้ฟังนะฮะนะพอดีพระอาจารย์ท่านบอกมาเนี่ย เป็นสายของวัดสะพานสูงครับ ศึกษาวิชาจากพระอาจารย์ทองสุขนะวัดสะพานสูง นะครับมามีนะครับวัดสะพานสูงเนี่ยเขามีเกจิอยู่นะครับนะหลายหลายองค์นะที่อยู่ที่วัดสะพานสูงเนี่ย นะก็ได้ศึกษาวิชาอันนี้เขาสายวัดสะพานสูงโดยตรงเลยนะครับนะ หลวงปู่ตีวัดดอนเนรมิต นะอยู่ชัยนาทฮะอยู่ชัยนาทถ้าใครมีโอกาสไปก็ลองไปกราบท่านดูฮะ แล้วท่านเป็นพระที่ แคร์จิตใจญาติโยมมากนะ หลวงปู่ตีเนี่ย เป็นพระที่แคร์จิตใจญาติโยมมากแล้วแคร์ความรู้สึกนะหายากนะฮะ หายากนะครับคนที่แคร์ความรู้สึกคนอื่นนะเกจิที่แคร์ความรู้สึกผู้คน เขาจะเป็นยังไงเขาจะหิวไหมเขา จะร้อนไหมเขาจะหนาวไหมอันเนี้ยจริงๆนะคนแบบเนี้ยมีน้อยนะในยิ่งในสังคมไทยเนี่ยนะลดน้อยถอยลงการที่จะเอาใจของตัวเองเนี่ยไปใส่แทนใจคนอื่นเนี่ยนะแคร์เขาว่าเขาเนี่ยจะเป็นยังไงเขาจะโกรธไหมนะเขาจะร้อนไหมเขาจะหนาวไหมนะคือเอาใจของตัวเองเนี่ยเข้าไปแทนเขาแล้วก็มีความรู้สึกในลักษณะแบบนั้นเนี่ยผมว่าหลวงปู่ตีเนี่ยเป็นพระที่สุดยอดมาก ท่านจัดงานเนี่ยนะครับเสกวัตถุมงคลเนี่ยท่านเป็นประธานด้วยนะ เป็นประธานเสกวัตถุมงคลเนี่ยปกติเนี่ยท่านต้องอยู่ในฐานะประธานก็คือว่าต้องเตรียมในการที่จะนั่งปกปลุกเสกเนี่ยนะฮะ เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่ต้อนรับอยู่แล้วเจ้าหน้าที่ของวัดเนี่ยทุกคนก็ต้อนรับนะต้อนรับแขกเหรื่อหรืออะไรได้อยู่แล้ว เกจิเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่ไปต้อนรับแล้วก็พาเกจิไปนั่งตามสถานที่ที่จะนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสก แต่หลวงปู่ตีเนี่ย องค์ไหนมาท่านไปต้อนรับแล้วท่านก็ไปส่งเองเลย ท่านไปส่งเองเลยผมไปสังเกตเห็นเนี่ยไม่เคยเห็นเกจิ ที่แคร์ความรู้สึกคนอื่นมากมายขนาดนี้นะฮะ แคร์ถึงขนาดว่านะลูกศิษย์เนี่ยมาหาเนี่ยนะถามนะกินข้าวกันหรือยังอิ่มหรือยังร้อนหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยถามแคร์ความรู้สึกของลูกศิษย์ลูกหาทั้งหมด นะเกจิองค์ไหนมาก็พาไปนั่งธรรมาสน์นะนั่งสถานที่นั่งปกนะนั่งตามจุดต่างๆแล้วก็นะแล้วก็สนทนาด้วยนี่คือหลวงปู่ตีครับนะหลวงปู่ตีพระดีฮะพระดีองค์นี้กราบไหว้ได้อย่างสนิทใจนะครับเป็นพระที่ขยันทำงานด้วยนะฮะ จักรพันธ์เจริญพรโยมอาจารย์หลวงปู่ตีวัดดอนเนรมิตศิษย์หลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูงท่านเรียนจริงเก่งจริงขลังจริงนะครับนะเนี่ยฮะ ใช่ครับนะท่านเรียนมาทางสายของวัดสะพานสูงเลย นะครับ คุณพรนะคุณพร พงศกรนะฮะคุณพงศกร สวัสดีครับอาจารย์รู้จักหลวงพ่อสวงวัดชีปะขาวไหมครับหลวงพ่อสวงท่านดังมานานแล้วนะครับหลวงพ่อสวงวัดชีปะขาวเนี่ยยุคหนึ่งสมัยหนึ่งก็มีนักสร้างไปขอสร้างวัตถุมงคลแล้วก็มีการจัดสร้างวัตถุมงคลออกมาแล้วก็มีคนสนใจเยอะนะครับนะหลวงพ่อสวงวัดชีปะขาวเนี่ยคุณนัทรบกวนอาจารย์ช่วยแนะนำอาจารย์ฆราวาสที่ยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันด้วยครับโอ้หลายท่านนะฮะ หลายท่าน นะฆราวาสเนี่ยนะเต็มไปหมดเลย นะก็ไปไล่ฮะไปไล่อาจารย์เพียรวิทย์นี่ก็ฆราวาสฮะฆราวาสขมังเวทเหมือนกันนะครับศิษย์สายหลวงปู่ทิมเนี่ยอาจารย์เพียรวิทย์ศิษย์ปู่ทิมเนี่ย จารุสถิติเนี่ยพ่อครูหมอเท่านะพ่อครูหมอเท่านี่ก็เป็นฆราวาสขมังเวทเหมือนกันฮะอาจารย์เพชรพ่อครูหมอเท่าอันเนี้ยฆราวาสขมังเวทเหมือนกัน นะครับ ท่านเป็นศิษย์นะอาจารย์นับถือกันเนี่ยนะกับ นะ ที่ อาจารย์ประสูติจังหวัดตรังฮะ อาจารย์ประสูติวัดในเตาเนี่ยนับถือกันเป็นอาจารย์ศิษย์พี่ศิษย์น้องเลยนะครับ อันเนี้ยมีวิชาจริง พ่อครูหมอเท่าเนี่ยนะพระอาจารย์เพชรพ่อครูหมอเท่าเนี่ยอาจารย์เพชรนะเป็นฆราวาสอันนี้ก็มีวิชาแล้วอีกหลายหลายท่านนะครับ อาจารย์ประคองนี่ก็ใช่ นะแต่อาจารย์ประคองเนี่ยสมัยเมื่อก่อนนะครับสมัยเมื่อก่อนเนี่ยอาจารย์ประคองเนี่ย ท่านงานท่านจะเยอะแล้วท่านก็ไม่ค่อยอยากจะออกไปไหนนะฮะเพราะว่าลูกศิษย์มาหาท่านตลอดแล้วลูกศิษย์ท่านเนี่ยจะเป็นชาวต่างประเทศทั้งนั้นเลยแต่ตอนเนี้ย อาจจะน้อยลงเพราะชาวต่างประเทศเข้ามาไม่ได้สมัยเมื่อก่อนเนี่ยนะครับโอ้โห มากันตลอดเลย มาหาอาจารย์ประคองเนี่ย นะครับมากันตลอด นะ มีคนสอบถามผมเข้ามาถึงหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณฮะ เขาบอกว่าทำไมหลวงพ่อหวั่นนะทำไมหลวงพ่อหวั่นถึงไม่แรง นะแบบแรงเหมือนที่กำลังเป็นกระแสกันอยู่เนี่ยนะฮะ คือผมจะอธิบายอย่างนี้นะครับนะหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณเนี่ยพระดีมาก พระสมถะเรียบง่ายแล้วก็ ท่านเป็นพระในระดับแนวหน้าวัตถุมงคลของท่านก็ได้รับความนิยมนะครับ แต่ไอ้เรื่องการจัดสร้างวัตถุมงคลแล้วมีการประชาสัมพันธ์กันนะแบบเนี้ยที่เป็นอยู่เนี่ย เราจะไปบอกว่าสิ่งนั้นคือความแรงมากๆนะครับก็ไม่ได้นะครับมันเป็นกระแส นะเป็นกระแสเราก็ต้องบอกว่าอันนั้นเป็นความแรงเป็นแบบแรงกระแสนะครับแต่ถ้าแรงในลักษณะที่มีลูกศิษย์ลูกหาไปมาหาสู่แล้วก็ไปหาท่านเนี่ยอย่างหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณเนี่ยก็ถือว่าเป็นเกจิแนวหน้าวัตถุมงคลของท่านก็มีเยอะนะฮะ ถ้าพูดถึงเนี่ย พูดถึงเมืองชาละวันพิจิตรตอนเนี้ย ก็ต้องมีหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณเนี่ยอยู่ในอันดับต้นๆที่เกจิที่มีลูกศิษย์ลูกหาเลื่อมใสศรัทธาเยอะนะครับ ล่าสุดท่านได้ฟังกันหรือยัง ได้ฟังกันหรือยังผมเนี่ยมีโอกาสได้ฟังนะครับนะเดี๋ยวนี้เนี่ย เกจิดังๆทุกองค์ แทบจะทุกองค์และมีเพลงประจำตัวฮะ นะมีเพลงประจำตัวนะครับจะมีคนร้องนะครับบางทีก็จะได้นะนักแต่งเพลงชื่อดังแต่งนักร้องชื่อดังร้องบางองค์ก็นะเป็นนักร้อง นักร้องที่ไม่ใช่นักร้องชื่อดังแต่ว่า ฟังไพเราะนะครับ ก็มีบทเพลงอย่างหลายๆองค์เนี่ยบางองค์มีบทเพลงหลายหลายบทเพลงนะที่พูดถึงท่านเนี่ยอย่างหลวงพ่อพัดเนี่ยวัดห้วยด้วนวัดทานหารก็มีหลายเพลงนะฮะ มีหลายเพลงเหมือนกันนะหลวงพ่อรวยเนี่ย หลวงพ่อรวยเอาเข้าจริงๆก็มีหลายเพลงนะ หลวงพ่อรวยวัดตะโกเนี่ยมีหลายเพลงเหมือนกันอย่างของหลวงพ่อนะหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณเนี่ยนะครับ จริงๆเดี๋ยวนี้มันจำเป็นนะผมว่า นะมันเข้าสู่ระบบของโซเชียล นะสู่ระบบของ นะของออนไลน์อะไรแบบเนี้ยนะครับเรื่องบทเพลงเนี่ยสำคัญมันเหมือนเป็นการเปิดตัวเกจิ นะเหมือนเป็นการเปิดตัวเกจิเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับ YouTube เองเนี่ย นะเวลามีเพลงเกจิเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็สอดคล้องกับคนที่เขาอยากฟังอ่ะนะก็มีแต่งเพลงแล้วก็เอาลง YouTube นะลง YouTube คนก็ได้รู้จักนะแล้วก็จะบอกนะบอกรายละเอียดของเกจิองค์นั้นๆนะฮะอย่างหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณเนี่ย นะเพลงนะที่เขาแต่งมาชื่อบทเพลงนะฮะหลวงพ่อหวั่นบันดาลโชค บทเพลงนี้เป็นบทเพลงพิเศษของคุณเจี๊ยบพิจิตร นะแม้ไม่ใช่เพลงที่เป็นนักแต่งที่โด่งดังนักร้องที่โด่งดังก็ตามนะครับแต่ว่าพอฟังแล้วเนี่ย นะใช้ได้ฮะ ฟังแล้วใช้ได้ฟังแล้วอบอุ่นฟังแล้วก็นะ มีความเคลิบเคลิ้มพอสมควรนะเป็นเสียงผู้หญิงร้องนะครับก็ไพเราะล่ะครับนะไพเราะนะหลวงพ่อหวันเนี่ย ท่านดังนานแล้วมีนักสร้างสมัยเมื่อก่อนนักสร้างก็ไปขออนุญาตจัดสร้างนะ แต่ว่าจัดสร้างแบบเป็นวาระ ไม่ได้แห่กันไปสร้างไปขอสร้างเยอะแยะนะครับเป็นวาระวาระวาระนี้วาระนี้ก็ขอจัดสร้างแล้วเดี๋ยวนี้ในกลุ่มของหลวงพ่อหวันเองก็แน่นพอสมควรนะครับมีการโพสต์ลงจำหน่ายซื้อขายกันก็ดูว่าคึกคักนะคึกคักนะครับสำหรับหลวงพ่อหวันนะหลวงพ่อหวันเนี่ยวัตถุมงคลหลายรุ่นมีประสบการณ์นะ แคล้วคลาดปลอดภัยเนี่ยมีการพูดถึงกันเยอะนะครับเมตตามหานิยมก็ไม่ธรรมดา พระครูพิพิธธรรมาธรนะครับหรือหลวงพ่อหวันกุศลจิตโตนะครับปัจจุบันหลวงพ่อหวันเนี่ยอายุท่านนะครับ86 ปีพรรษา 64ทำไมผมต้องเอาอายุมาพูดถึงแต่มาเอาพรรษามาพูดถึงเพราะว่ามันใกล้แล้ว <laughs> มันใกล้แล้วนะครับใกล้แล้วเดี๋ยวหลายๆคนถามอีกว่าอายุท่านเท่าไหร่นะพรรษาเท่าไหร่แต่ท่านเผื่อไว้หน่อยนะฮะท่านเผื่อลบบวกไว้หน่อยเพราะว่านะ อายุเนี่ยเอาเข้าจริงๆเนี่ยนะครับนะบางท่านก็บอกว่า85นะก็บางคนบอกย่าง86 85 86ท่านก็เผื่อไว้หน่อยแล้วกันถ้าท่านจะจดเลขเด็ดไว้ก็เผื่อไว้หน่อย85 86เนี่ยนะ64นะ64พรรษานะการที่ใช้คำว่าพรรษาเนี่ยบางคนก็นะบางคนก็ นะพรรษา64บางคนก็บอก64พรรษานั้นไม่เสียหายครับจะเอาพรรษาขึ้นก่อนจะเอาพรรษาขึ้นหลังมันก็ไม่เป็นปัญหานะพรรษา64ก็คือท่านบวชเนี่ยนะ1ปีเนี่ยนะครับในพรรษาเขาก็เรียกว่า1พรรษาแสดงว่าบวชมาถึง64ปีแล้วนะครับนะ64ปีแล้วนะครับคือพรรษาเนี่ยนะเขาก็นับเป็นปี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 อย่างนี้นะครับนะ64นะอายุของท่าน86ปีฮะนะ86ปีนะครับเป็นพระดีศรีเมืองพิจิตรนะครับกราบไหว้ได้อย่างสนิทใจล่ะรูปนี้นะครับสมถะเรียบง่ายนะชาวเมืองชาละวันมั่นใจได้นะสำหรับหลวงพ่อหวันวัดคลองคูน ท่านจะเห็นนะครับพระระดับนี้เขาเรียกว่าพระอาวุโส นะบางวันเนี่ยท่านก็มานะลงมานะคว้าไม้กวาดนะมากวาดลานวัดนะฮะนี่คือหลวงพ่อหวันแล้วเกจินะเกจิรุ่นเก่าๆจะเป็นอย่างเนี้ยท่านจะไปเห็นนะ นะไปเห็นนะหลายๆรูปเนี่ยนะลงมาตอนเย็นก็เอาไม้กวาดมานะกวาดลานวัดแล้ว เนี่ยฮะ ท่าน ไม่คิดหรอกว่าท่านเป็นเกจิดังท่านไม่คิดหรอกว่าท่านเป็นระดับเจ้าวาดเป็นคณะชั้นปกครองท่านคิดว่าท่านบวชมาเพื่อพระพุทธศาสนา ท่านทำอะไรก็ได้เพื่อวัดของท่านเพื่อศาสนานี่คือพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ หลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณนะครับนะใครที่ ไปเที่ยวพิจิตรอย่าลืมนะฮะอย่าลืมไปขอบารมีกราบนมัสการท่านหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณเก็บได้ครับวัตถุมงคลนะดูว่ารุ่นไหนท่านชอบรุ่นไหนท่านนะสนใจก็ลองไปหามาดูนะครับมาเช่าอาราธนาพกพาติดตัวนะครับ